ผู้ใหญ่บ้านและชาวหนองบัวกว่าร้อยคนร่วมกิจกรรมวันเฉลิมพระชนมพรรษาที่วัดป่าอาเจียง ตำบลกระโพ อำเภอท่าตูม จังหวัดสุรินทร์ โดยนำช้างแสนรู้เก้าเชือกมาร่วมถวายพระพรหมอบกราบเบื้องหน้าพระบรมฉายาลักษณ์เพื่อแสดงความจงรักภักดี พร้อมร่วมทำบุญตักบาตรค่ะ ด้วยการนำงวงช้างหยิบสิ่งของใส่บาตร ขณะที่ชาวบ้านยังได้ร่วมกันทำความสะอาดวัดเพื่อบำเพ็ญสาธารณประโยชน์ ส่วนที่จังหวัดนครราชสีมาอาสาสมัครสาธารณสุขประจำหมู่บ้าน ตำบลอุดมทรัพย์ อำเภอวังน้ำเขียว ตำรวจ และชมรมส่งเสริมการท่องเที่ยววังน้ำเขียว ร่วมกันทำความสะอาดแหล่งท่องเที่ยว แก่งทานท่าลี่ เพื่อถวายเป็นพระราชกุศล และเตรียมพร้อมรองรับนักท่องเที่ยว เช่นเดียวกับที่จังหวัดพะเยา มูลนิธิสามกษัตริย์ร่วมกับกลุ่มฮักบ้านพะเยาบ้านฉัน ทหารเอกชนและจิตอาสา ร่วมกันสร้างทางเดินอิฐและพัฒนาลำน้ำอิง บริเวณสถานที่สร้างอนุสาวรีย์สามกษัตริย์ที่บ้านสันขะเจาะ ตำบลท่าวังทอง อำเภอเมืองพะเยา เพื่อเฉลิมพระเกียรติด้วยการทำความดี ขณะที่ประชาชนและทหารจากกองทัพภาคที่สามร่วมกันบริจาคโลหิตที่ภาคบริการโลหิตแห่งชาติที่เก้าพิษณุโลกในการช่วยเหลือเพื่อนมนุษย์ค่ะถวายเป็นพระราชกุศลผู้บริจาคโลหิตหลายคนบอกว่าดีใจที่ได้ร่วมทำความดีและบางส่วนบอกว่าตั้งใจเริ่มบริจาคเป็นประจำเพื่อสำรองโลหิตเอาไว้ช่วยเหลือผู้บาดเจ็บและเจ็บป่วย เช่นเดียวกับชาวจังหวัดลำปางร่วมกันบริจาคโลหิตถวายเป็นพระราชกุศลที่ห้องประชุมบุญชูตรีทองโรงเรียนบุญยวาทวิทยาลัยนอกจากนี้ยังมีการตั้งจุดรับบริจาคดวงตาและอวัยวะเพื่อสร้างกุศลอันยิ่งใหญ่ต่อชีวิตให้แก่ผู้อื่นด้วย เหล่ากาชาดจังหวัดอุดรธานีส่งมอบจักรยาน สามร้อยแปด คันให้กับนักเรียนที่เป็นเด็กดีครอบครัวมีฐานะยากจนใน ยี่สิบ อำเภอตามโครงการกาชาดมอบจักรยานให้น้องเฉลิมพระเกียรติเพื่อถวายเป็นพระราชกุศลเนื่องในวันเฉลิมพระชนมพรรษาค่ะ